ਭਾਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਤੁਸੀਂ ਕਰੋ।
สวัสดีครับทุกคน ตอนแรกว่าจะลืมไปละทีนี้ ที่นี่ มีคนอยากให้ กลับมาพูดอีกนะ พูดอีกครั้งหนึ่ง มันดึกแล้วดึกดึกดึกมันไม่ควรที่จะไปรบกวนใช่ไหมคนหลับ แต่ สรุปง่ายๆครับ ผมเข้าไปดูเนี่ย เข้าไปดู BiGo LiVE อะ มีเด็ก อายุน้อยอะ แบบอายุ13 14เอง แม่งแก้ผ้าแบบเปลี่ยนชุดนักเรียนเปลี่ยนชุดแบบ เหลือแค่ เสื้อข้างในแบบแค่นั้นอะ มันเปิดนมให้คนอื่นดูแค่อยากได้ถั่วเหรอไอ้เหี้ยเย็ดแม่งมึง หัวสมองปัญญาอ่อน เข้าใจใช่ไหมครับ มันอย่างเนี้ยมันไม่ใช่เลย ผมอยากให้เข้าใจตรงนี้นะครับว่า เด็กๆเนี่ยคิดแต่แค่แบบเรื่องแบบสนุกสนุกแค่นั้นอะ แค่นั้นเหรอ มันไม่ใช่เลย คิดแต่แค่แบบ เอาแบบ ความแบบสนุกสนานเล่นๆน่ะ ไอ้เหี้ยสมองปัญญาอ่อนน่ะมันชื่อเอิญนะแค่เด็ก เด็กม.5 เอง นะเพิ่งขึ้นม.5 ปีเนี้ย ก่อนอ่ะมันอยู่ม.4 มันชื่อเอิญ ในเฟซมันอ่ะมันเขียนเกี่ยวกับผมอย่างยาวเลยเพราะว่าผมเข้าไปคุยแบบหลอกคุย อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เนี่ยพอปุ๊บ ผมก็มีเลขบัตรของผมเนี่ย บัตร ATM เนี่ยผมก็ให้มันไป ผมบอกมันว่า น้อง พี่อยากคุยด้วยแบบอยากเห็นความรู้จักกันด้วยบ้างอะไรแบบนี้ไอ้เหี้ยไอ้กะลีเนี่ยสัตว์มันเด็กน้อยไอ้เหี้ยมันขายแลกตัวกับ ไอ้ถั่วเลยเหรอ กูเนี่ยขายถั่วทุกวันเนี่ย มึงไม่มาซื้อกับกูสักนิดนึง กูอาจจะให้ฟรีแล้วก็ให้เงินแถมด้วยสัตว์ ไอ้เหี้ยมึงไปไม่อก BiGo LiVE แล้วก็ไปแก้ผ้าให้คนอื่นเห็นเนี่ย มันมีหลายคนมาบอกว่าเอ้ยไม่เกี่ยวนะว่าเด็กเล่นอะไรของเขาสนุกสนานก็ให้ช่างเขาให้เล่นไป ไอ้เหี้ยแม่งมันไม่ใช่แล้ว เรียนยังไม่จบ <coughs> มันแอปแบบนี้นะครับแอปแบบนี้นะเหมือนแบบ BiGo LiVE เนี่ยแอปแบบนี้นะ ทำให้เด็ก มี มีการเรียนการรู้แบบน้อยลงนะครับ แล้วก็จุดนี้มันทำให้เขา สนใจในอนาคตเขาต้องไปทำอะไรอ่ะเขาต้องไปทำแบบ ไปยืนอยู่ตรงซอยนานา อยู่ตรง พัทยา walking แล้วก็ไปแบบต่างที่อ่ะ แล้วก็ไปขายตัวแล้วก็ไปเป็นกลายเป็นกะหรี่เป็นโสเภณีอ่ะ ผมไม่อยากให้แบบเด็กไทยอ่ะมันมาติดอย่างนี้แอปเนี้ยโอเคเปิดแล้วก็คุยกับเพื่อนๆคุยเล่นๆสนุกสนานโอเค แต่คุณมาเปิดแล้วก็เปิดแก้ผ้าตัวเองให้คนอื่นดูแล้วก็ให้คนอื่นมาชมแล้วก็ เอาถั่วไปให้มันอ่ะมันไม่ใช่เลยไอ้เหี้ยมันเย็ดแม่งมันไม่ใช่ไล่สัตว์ มึงบอกว่ามึงบอกว่ากูเหงากูเหงาพ่อมึงเหรอกูไม่ได้เหงาเลยเหี้ยกูอยู่แบบอยู่กันหลายคนเนี่ยมึงอ่ะ กูแบบกูอะทุกวันเนี้ยกูอยู่ตำรวจยังจับไม่ได้เลยเหี้ยมึงอ่ะแบบผู้กองหรือผบ.ตร.แห่งชาติหรือแบบใครก็แล้วแต่ นายกมนตรีก็แล้วแต่เนี่ยไม่มีใครมาจับกูแล้วมาทำอะไรเหี้ยกูได้เลย ไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องมาเก่งแต่ปากอย่างเดียวไอ้สัตว์ มึงบอกว่ากูจะเอาเพื่อนรวมแบบไปตีไอ้บังไปทำอย่างเงี้ยทำนู่นน่ะบังอยู่สุราษฎร์เนี่ยมามึงมา ไอ้เหี้ยกูจะประจานน่ะ ผมถ่ายคลิปไว้ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูว่าไอ้เหี้ยเนี่ยมันเป็นยังไงอ่ะ แบบมันไม่ใช่นะผมไม่ได้เจอแค่เด็กคนนี้คนเดียวอ่ะมันมีอีกคนนึงแต่ชื่อมันเป็นภาษาไทยผมอ่านไม่ออกแต่ผมเดี๋ยวลงไว้ในใต้เมนให้ก็ได้ ไอ้เหี้ยนี่ก็เปิดแก้ผ้าให้ดูอ่ะแบบว่าแล้วก็ไปมีการไปเอาเหยียบผ้ามาเอาเหยียบผ้ามาแล้วก็โชว์แสดงให้คนอื่นเห็น ตกลงทุกคน หนูได้3ทัวร์3ดาวหรืออะไรก็แล้วแต่ในบิโก้ผมไม่รู้ผมเพิ่งเข้าไปสมัครเพราะอยากดูนี้แหละ หนูจะเปลี่ยนสภาพนี้นะหนูจะเปลี่ยนหนูจะแก้นี่เลยหนูจะเปลี่ยนตรงนี้เลยนะ มันเหี้ยอะไรวะ เด็กเนี่ยสมัยเนี้ยเด็กสมองปัญญาอ่อนเปล่าวะ มันมีแต่เด็กที่ผมเจอ ไปคบกับผู้ใหญ่ตำรวจไปคบกับผู้ใหญ่ตำรวจหรือโลเตะคนที่อายุโตแล้วอ่ะมันมีเมียมีลูกอะไรหมดแล้วอ่ะ ไปคบกับพวกมันเพราะอะไรเพราะว่าอยากได้เงิน เด็กสมัยเนี้ยมันไม่มีการแบบไม่มีการแบบคิดอ่ะ ควรไปคบกับพวกแก่ๆเพราะอยากได้เงินแค่นั้นอ่ะโอเคพวกมึงไปแก่ ไปคบกับพวกคุณแก่ๆโอเคไม่ได้ว่าแต่ตรงเนี้ยพวกมันเนี่ย มันไม่ใช่ ว่าเกี่ยวกับประเทศไทยเฮียมันเกี่ยวกับประเทศไทยใช่ถึงกูเนี่ยออกมาพูดว่าเกี่ยวกับประเทศไทยคนต่างชาติเนี่ยที่ทั่วโลกเนี่ยที่เขาเห็นเนี่ย เขาคิดว่าที่เขาคิดไว้อะว่าสาวไทยง่าย เอากับสาวไทยอย่างง่าย ยัดสาวตาตังให้สาวไทยอ่ะก็เย็ดเขาง่าย สาวไทยอ่ะหลายคนแบบ 99% เป็นโสเภณีใช่เขาจะคิดแบบนี้ ผมโมโหว่าอย่าทำอย่างนี้ใน BiGo LiVE อย่าทำให้คนต่างชาติคนอื่นมองว่าประเทศไทยอ่ะสาวไทยทุกคนเป็นแย่อยู่ทุกคนเป็นโสเภณีมันไม่ใช่เลยครับ ผมอยากให้ทุกคนต้องเปลี่ยนแปลงตรงนี้อย่าไปเต้นอย่าไปแก้ผ้าอย่าไปทำนี่นู่นให้คนอื่นดูพวกสายโยก็ทำอย่างนี้ไอ้เหี้ย สมองปัญญาอ่อนไอ้สัตว์ คุณมีความคิดบ้างไหมอ่ะ ให้คิดก่อนคิดก่อนว่าเราจะทำ แล้วมีอะไรเกิดขึ้นประเทศเรา เสียหายประเทศไทยเสียหาย สอง ผู้หญิงไทยสาวไทยที่นิสัยดีที่นิสัยอัธยาศัยดีที่เป็นคนที่โอเคนับถือก็เสียหาย แล้วตัวเองก็เสียหายโรงเรียนก็เสียหายเพื่อนที่คบกับคุณมาก็เสียหายแล้วทั้งคุณครูก็เสียหาย พ่อแม่ก็เสียหายที่สุดหนักที่สุดคนอื่นเขาจะมาว่าพ่อแม่ว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอนเลยเหรอไอ้เหี้ย เนี่ยกูออกมาจะบอกพวกมึงว่าหยุดการทำอย่างนี้ มันเหยียดแม่งมันโพแล้วไอ้เหี้ยออกมา BiGo LiVE เนี่ยทุกคนเนี่ย ใครฟังผมอยู่ไปสมัครเข้าไปดู BiGo LiVE ไปช่องของไอ้ไทยแลนด์เดี๋ยวเจอแต่ละคนที่ออกมาเต้นตอนตรงแบบตอนหน้ากล้องแบบเปิด แก้ผ้าแบบเปลี่ยนต่อหน้าทุกคนเลยเหี้ยมันยังนี้ไม่ได้หรอก แบบอย่างนี้มันไม่ได้หรอกจริงๆแบบประเทศเราเสียหายจริงประเทศเราแบบเสียหายจริง ประเทศไทยเนี่ยเสียหายสุดๆครับ ขอร้องขอร้องขอร้องหยุดเถอะครับ ผมด่าตำรวจเพราะว่าด่านี่ตำรวจเนี่ยเพราะว่าตำรวจเหี้ยจริงแล้ว ด่ารัฐบาลเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยเหี้ยจริงเพราะว่ารัฐบาลกับตำรวจเนี่ยเป็นเหี้ยสดเพราะอยากเขาทำให้ประชาชนเนี่ยทุกวันนี้ลำบากขึ้น อย่างเช่นของไอ้รถกระบะไอ้เหี้ยมันกฎหมายแบบกวนส้นตีนไหมกฎหมายเนี่ยกวนส้นตีนไหม
ਇਹ ਬੜੀ ਸੋਹਣੀ।
มันกฎหมายเหี้ยอะไรวะเอามาห้าม คนประชาชนว่าอย่านั่งรถกระบะอย่านั่งรถกระบะ อย่านั่งรถกระบะ ทำไมอ่ะ มันห้ามตรงเนี้ยทำไมอ่ะว่าอย่านั่งรถกระบะทำไมอ่ะ เอากฎหมายที่ออกแบบดีกว่านี้ไอ้เหี้ยมีกฎหมายตั้งเยอะแยะเอ BiGo LiVE ต้องแบน ไม่ก็จับพวกเด็กๆพวกวัยพวกประชาชนที่แบบ สาวๆที่เข้าไปใน BiGo LiVE หรือพวกกระเทย เกย์ ladyboy เนี่ยกระเทยเนี่ยที่พวกเข้าไปใน BiGo LiVE แล้วก็แก้ผ้าแก้ตัวให้คนอื่นเห็นอ่ะมันเนี่ยเสียหายประเทศ ต้องห้ามพวกมันต้องออกกฎหมายเกี่ยวกับนี้ ออกกฎหมายที่แบบข่มขืนผู้หญิงไปเอากับผู้หญิงไปฆ่าเขาอะไรแบบเนี้ยมีแบบมีหลายคดี ออกข่าวทุกวันอ่ะไม่ได้ยินเหรอไม่ได้ยินเหรอไม่ดูเหรอไอ้เหี้ยมันเข้าไปดูแต่ เป็นเรื่องที่แบบมันไร้สาระไอ้สัตว์ พวกมึงมีสมองไหมมีความคิดไหมอ่ะพวกมึงเนี่ยมีความคิดไหมอ่ะ ฮะกูถามหน่อยว่าพวกมึงเนี่ยมีความคิดไหมอ่ะ พวกมึงอ่ะมีความคิดไหมอ่ะ แบบไปดู BiGo LiVE ไอ้ใส่สัตว์ กูมาโหแล้ว อันเนี้ยกู แบบกำลังจะพูดเรื่องแห่งผู้กองที่คนนึงอ่ะอยู่ห้อง สืบที่โคราชมันก็พูดอย่างนี้แหละกูไม่รู้เรื่องครับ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  มันไม่ใช่ ผมเนี่ยอยากให้เปลี่ยนตรงนี้เอากฎหมายที่แบบที่มีสาระ อย่าเอากฎหมายกวนส้นตีนอย่าเอากฎหมายเหี้ยเหี้ยเข้ามา มันไม่มีประโยชน์หรอกทำให้แต่ประชาชนลำบากขึ้น เอากฎหมายที่ห้ามเด็ก เอากฎหมายที่ห้ามการแบบ ห้ามแบบยังดีเลยไอ้เหี้ย กูขอพูดแค่นี้แหละไอ้เหี้ยไอ้เอิญมึงได้ยินกูป่ะ กูพูดชื่อมึงชัดแล้วไอ้เหี้ยไอ้เอิญไอ้สัตว์